flower Y Channel
คุณคือรักแท้ใช่หรือเปล่า ตอนที่แปด ตอน วันแห่งความซวย นาทีพลาด ผมยืนมองตัวต้นเหตุของเรื่องวุ่นๆวันนี้ที่ขับรถออกไปแล้ว แต่ผมนี่สิครับ ชะตากรรมของผมนับจากที่ก้าวเข้าร้านไปมันจะเป็นยังไง ผมไม่อยากจะคิดเลย ผองเพื่อนผู้น่ารักของผมคงได้ซักฟอกผมจนขาวโอโม่แหละ ผมว่า เชียที นั่นไงครับ ประสานเสียงกันมาเลยทีเดียวเชียว คิดไว้แล้วไม่มีผิด จะไปไหน ไอ้ฝ้ายครับ ลุกเดินมาหาผมแล้วนั่น สมกับที่มันตั้งตนเป็นแม่ของผมจริงๆ กูจะไปเอากีตาร์ให้พี่หมอก ผมบอกยายผู้หญิงตัวเล็ก พร้อมส่งยิ้มจริงใจสุดๆให้มันไป เออ ก็ไปดิ แต่รีบมานะมึง ผมได้แต่ส่งยิ้มให้มัน แล้วรีบเดินผ่านมันไปทันที แต่พอเข้าไปในร้าน ก็เจอไอ้หนิงที่ยืนจ้องผมด้วยแววตาวาววับ ก่อนที่มันจะพูดขึ้นว่า พี่เทคะ ไหนบอกหนิงว่าไม่ใช่แฟนไง ทำไมจับมือกันเดินออกไปไม่เกรงสายตาใครจะมองเลยล่ะคะ พูดมากนะ ไม่มีงานทำหรือไง ไปทำงานไป แม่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  ไล่เก่ง ไปก็ได้ แต่ไหน ขอหนิงดูมือข้างนั้นหน่อยได้ไหม ยังอุ่นอยู่หรือเปล่าอ่ะ ไม่พูดเปล่าครับ มันรีบคว้ามือผมที่กุมมือคุณคนนั้นขึ้นมาทันที จนผมต้องรีบดึงมือออกให้หลุดจากการกักกุมของมัน หยุดเลยอย่าตัวดี ไปทำงานได้แล้วไป แหม มีห่วงด้วย ผมได้แต่ส่ายหัวให้ความล้นเกินเบอร์ของยายผู้หญิงแก้มกลมๆนั่น ก่อนจะเดินไปถือเอากีตาร์ออกไปให้พี่หมอก ทิ้งให้มันอยู่ตรงนั้น แล้วก็เพ้อฝันไป ยายเด็กแสบนี่ เหลือเกินจริงๆ เท มึงโอเคหรือเปล่าเนี่ย สีหน้ามึงไม่ดีเลยนะ ให้กูไปอธิบายให้แฟนมึงเข้าใจไหม ว่าสิ่งที่เขาเห็น มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด พี่หมอกพูดขณะที่ผมยื่นกีตาร์คืนให้ อธิบายอะไรล่ะพี่ เขาไม่ใช่แฟนผม ไม่ใช่แฟน แต่กุมมือกันแน่นเลยนะมึง ยายผู้หญิงขี้เผือกพูดขึ้นมา ไม่ต่างอะไรกันเลยกับไอ้หนิง เหมือนกันเกิน ไอ้เรื่องมโนเก่งนี่ หยุดเลยไอ้ฝ้าย เลิกมโนได้ปะ กูหัวจะปวดกับพึ่งมึงแล้วเนี่ย ผมทำหน้าเหนื่อยใจแค่ไหนมันก็ไม่หยุดล้อผมด้วยสายตาหรอกครับ จนผมต้องหันกลับมาสนใจผู้ชายตรงหน้าแทน พี่หมอก ขอโทษนะพี่ ที่ให้รอนานน่ะ เออ ไม่เป็นไรมึง แต่แน่ใจนะ ว่าไม่ให้กูไปอธิบายอะ ยิ่งกว่าแน่อีกพี่ ก็บอกแล้วไง ว่าเขาไม่ใช่แฟนผม เออเออเออ งั้นกูไปละ ไว้เจอกันนะพวกมึง คนหน้าหล่อลุกขึ้นยืนเต็มความสูงพร้อมส่งยิ้มให้ ก่อนจะเดินไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์กับไอ้หนิง แล้วเดินออกจากร้านไป แต่พอผมหันกลับมาเจอสายตาสามคู่ที่จ้องผมอยู่ เป็นตาเดียวกันแล้ว ก็รู้สึกเหนื่อยใจขึ้นมาทันที เชียที เล่ามาค่ะเพื่อนรัก พอได้โอกาสเท่านั้นล่ะครับ ไอ้ฝ้ายมันก็เข้าประเด็นทันที เรื่องอะไร มึงอย่ามา เล่ามาสัตว์ ต่อมความเผือกกูทำงานแล้วเนี่ย เขาเป็นใคร อะไร ยังไง ถามมาเป็นชุดไม่พอครับ มันยังคาดคั้นผมด้วยสายตาอีก นี่มันเห็นผมเป็นนักโทษหรือไงนะ เขาอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกู เอาจริงๆ กูก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย ผมพูดไปตามความจริงล่ะครับ ก็ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยจริงๆนี่นา แล้วทำไมเขาเรียกมึงว่าคุณแฟน ไอ้แม็กถามพร้อมจ้องหน้าผมตาเขม็ง เพราะไอ้โยเลยแม่ง ผมพูดแล้วหันไปหาไอ้ตัวต้นเหตุ เพราะกู เพราะกูเนี่ยนะ หรือว่า เชี่ยที คืนนั้นน่ะ มึงขอเขาเป็นแฟนเหรอวะ ไอ้ที เหรอวะ ในที่สุดก็มาถึงจุดนี้จนได้สินะ ไอ้ที ใช่ป่ะ ไอโยพูดพร้อมทำหน้าเหมือนลุ้นหวยรางวัลที่หนึ่งอย่างไรอย่างนั้น เออ ผมตอบมันออกไปตามตรง จะทำยังไงได้ล่ะครับ ก็ต้องยอมรับสารภาพแหละ ยอมจำนนต่อหลักฐาน เชี่ย สามคนประสานเสียงกันออกมาอย่างกับวงโอเปร่า แถมพวกมันยังพาเชี่ยทั้งฟาร์มมาอีก แต่ก็เชี่ยจริงอะไรจริงนั่นแหละครับ ยอมรับ ไหน ไอ้บอมบอกว่ามึงไม่เจอใคร กูไม่รู้ พวกมึงจะถามกูอะไรนักหนาเนี่ย ผมพูดแล้วหันไปจ้องตาพวกมันเรียงตัว แต่กูรู้ว่าเขาเป็นใคร ไอ้แม็กพูดขึ้น ทำให้ไอ้สองตัวที่มองผมอยู่เปลี่ยนจุดสนใจ หันไปมองไอ้แม็กเป็นตาเดียวกัน ไม่เว้นแม้กระทั่งผม เขาชื่อ คุณปัตตภีศิววงศ์ หรือคุณแจ็คสัน นักธุรกิจหนุ่มไฟแรง คนที่ทำให้กูไม่ว่างมาเจอพวกมึงช่วงนี้ไง เชี่ย ที่มึงบอกกูว่าไปเจอลูกค้าหล่อๆตรงข้ามบ้านไอ้ทีนะ คือคุณคนนี้เหรอวะ เออ แต่คนอย่างคุณแจ็ค ไม่น่าลงผิดมาเป็นแฟนไอ้ทีเลยว่ะ ไอ้แม็กพูดแล้วมองหน้าผมล้อๆกูบอกแล้วไง ไม่ใช่แฟนเว้ย ผมพูดแล้วเสมองไปทางอื่น หุ่นแซบ หน้าตาดี ดีกรีนักธุรกิจอสังหา ไอ้ที ถ้ามึงไม่เอากูเอาเองก็ได้ปะ โปรไฟล์ดี หุ่นแซบขนาดนี้ ถ้าปล่อยผ่านไป ควายเลยนะมึง ฟังมันพูดเถอะครับ จะให้ผมยอมรับให้ได้งั้นเถอะ ว่าผมเป็นแฟนเขา เบาได้เบาเพื่อน นอมึงอะเก็บไว้หน่อยก็ดี โผให้มันเป็นที่เป็นทางด้วย นั่นของเพื่อนครับ ไอโยพูดพร้อมเอามือเขกหัวไอ้ฝ้ายไปทีหนึ่ง ก็มันไม่เอาค่ะ กูแค่แค่เสียดายไหม ทำอย่างกับเขาจะเอามึง แม่พยูนน้ำ เชียร์แม็ก แรงนะคะมึง ทำไมคะ กูออกจะสวยเซ็กซี่ขนาดนี้ มีแค่พวกมึง มึง แล้วก็มึงเท่านั้นแหละ ที่แม่งตาต่ำ มองไม่เห็น เห็น เห็นว่าที่พูดมา ตรงกันข้ามกับมึงหมดเลยสัตว์ หยุดมโนเถอะ กูอายโต๊ะข้างเขา เชียร์แม็ก เก็บปากไว้แดกกาแฟไหมมึง <laughs> อันนี้ กูเห็นด้วยกับไอ้แม็ก ไอ้โย เดี๋ยวมึงจะโดน สงบศึกได้ไม่ทันไร ตีกันอีกแล้วครับเพื่อนผม น่าเหนื่อยใจจริงๆ พวกมึงว่า ที่เขามากวนประสาทกูนี่ เขาแค่ตั้งใจมาแกล้งกูเล่นหรือเปล่าวะ ผมถามพวกมันออกไป ทำให้ไอ้ฝ้ายกับไอ้แม็กสงบศึกกัน แล้วหันกลับมามองที่ผมแบบเอื่อมๆ ก็ผมไม่แน่ใจจริงๆนี่ครับ ที่เขามาวนเวียนในชีวิตผมนี่ เพราะอะไรกัน ถึงเขาจะบอกว่าที่มาเพราะอยากเจอหน้า อยากอยู่ใกล้ก็เถอะ แต่ผมก็ไม่เชื่อหรอกนะว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ดูทรงเขาแล้ว ไม่น่าจะชอบผู้ชายด้วยซ้ำ อีกอย่าง หล่อรวยขนาดนั้น เขาจะมาสนใจอะไรกับผู้ชายธรรมดาธรรมดาอย่างผมกันล่ะ ไหนๆ พวกมันก็รู้เรื่องแล้ว ก็ปรึกษาออกไปเลยแล้วกัน อย่างน้อยๆ หลายหัวรวมกัน มันก็น่าจะได้ข้อสรุปที่แน่นอนกว่าหัวเดียวอยู่แล้ว ไอ้ฝ้าย มึงเอาปลาให้ลูกมึงกินบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไอ้แม็กว่าขึ้นหลังจากที่ผมถามออกมา กูก็ว่าอยู่ ต่อมความรู้สึกมันพังหรือเปล่าวะ ต่อด้วยยายผู้หญิงที่ทำหน้าสงสารผมเต็มประดา พร้อมยกมือทั้งสองข้างขึ้นมาบีบแก้มผมเหมือนเอ็นดู โง่ชิบหาย เพื่อนกู ปิดท้ายเป็นไอโยที่พูดขึ้นมา แล้วมองหน้าผมแบบเอื่อมๆ พวกมึงแม่ง ผมว่าให้พวกมันพร้อมทำหน้าเซ็ง แทนที่จะได้รับคำตอบดีๆ แต่ละคนพึ่งพาไม่ได้เลยจริงๆ เชี่ยที กูมองลงมาจากดาวพลูโตกูยังรู้เลยค่ะว่าเขามาจีบมึง เชื่อกูเถอะค่ะ เรดาร์กูไม่เคยพลาด ยายผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวของโต๊ะพูดออกมา พร้อมมองหน้าผมเหมือนคนปลงตก อีกอย่าง นักธุรกิจระดับนั้น เขาไม่มาเสียเวลาเป็นเงินเป็นทองของเขามานั่งแกล้งเด็กเล่นหรอกไอ้ที คิดสิครับสิคิด เป็นไอ้แม็กที่พูดต่อ ถ้ามึงขอเขาเป็นแฟนคืนนั้นนะที มึงก็เจอรักแท้ของมึงแล้วล่ะ ขอให้ได้ ขอให้โดนนะ นาทีเพื่อนรัก กูกลับแล้ว น้องพลอยโทรตามแล้ว กลับแล้วนะพวกมึง พูดจบ ไอโยก็ชิ่งเลยครับ ยังไม่ทันที่ผมจะได้ว่าอะไรออกไป มันก็เห็นหลังไวๆเดินออกไปจากร้านแล้ว ไอเชียโย ได้โดนอะไรของมัน ฝากไว้ก่อนเถอะ เออ กูก็กลับละ คงจะได้ทำงาน หัดแดกปลา ไม่ก็หาอะไรมากินบำรุงสายตาซะบ้างนะมึง เผื่อจะเห็นอะไรชัดเจนขึ้น กูไปละ เจ็บสัตว์ มึงด่ากูตรงๆเลยไหม ไอ้คุณธนากร มึงก็กลับ ผมหันไปหาไอ้ฝ้ายที่กำลังเก็บของ เออ มากับมัน ก็ไม่มีเรื่องให้เผือกแล้ว อยู่ทำไมล่ะคะ แต่เชี่ยที ถ้ามึงไม่เอากูขอนะ หุ่นแซ่บเวอร์ หน้าอกแข็งๆที่ทะลุสูดออกมานั่นน่ะ ถ้าได้ลูบได้คลำดูสักหน่อย มึงเอ้ย ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะฟินขนาดไหน ได้สักทีสองที ชาตินี้ไอ้ฝ้ายตายตาหลับค่ะ มึงเนี่ยนะ พูดหาอะไร พูดเรื่องจริงจะเบเบ ทำไมคะ หวงเหรอ ถ้าเป็นกูนะที จะงัดออกมาทุกกระบวนท่าเลย ให้เขาอยู่ในกำมือ มึงจะกลับไหม ไอ้แม็กดับฝันมันครับ ค้างกลางอากาศเลยเพื่อนผม เออ กลับกลับกลับ กูไปก่อนนาที ไว้เจอกันมึง อย่าลืม ถ้าไม่เอา บอกกู มันหันมาโบกมือลาผม แล้วรีบเดินตามหลังไอ้แม็กไป จะเป็นไปได้ยังไงกัน กับสิ่งที่พวกมันพูดมา เขาจีบผมเหรอ คงไม่มั้ง ไอ้พวกนี้มั่วแล้ว เขาคงเห็นผมน่าแกล้งแค่นั้นแหละ คุณว่าไหม ที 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 เป็นอะไรหรือเปล่า เจเดินมาสะกิด ทำให้ผมที่กำลังคิดสิ่งที่ไอ้พวกนั้นพูดอยู่หลุดจากภวังค์ เปล่าๆเจ้ ไม่เป็นอะไร ว่าแต่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า คือพี่จะไปเย็นนี้เลย เพื่อนมารับแล้ว เดี๋ยวต้องกลับไปเก็บของก่อน ส่วนกุญแจรถ พี่จะเอาไว้หลังตู้เย็น ที่จะได้มีรถขับมาร้าน เย็นนี้ก็นั่งวินกลับก็แล้วกัน อ๋อ ได้เจ้ เดินทางปลอดภัยครับ ไหวปะเนี่ยเรา ดูเหม่อๆนะ สองสามวันมานี้ ไม่เป็นอะไรเจ้ ไม่ต้องห่วงหรอก ไปเที่ยวกับเพื่อนให้สนุกเถอะ เออ ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เฝ้าร้านดีๆล่ะ มีอะไรก็โทรหาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ ครับ ริมฝีปากบางยิ้มให้ผมอย่างใจดี ก่อนจะเดินออกจากร้านไป ถ้าผมชอบผู้ชายขึ้นมาจริงๆแล้วก็ เจ๊จะผิดหวังและเสียใจไหมนะ ที่ผมเป็นแบบนั้น ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที พี่ที ปิดร้านเลยเนาะ ฝนจะตกแล้วด้วย ไอ้หนิงพูดขึ้นท่าทางน้องจะเหนื่อยนะครับวันนี้ ลูกค้าเยอะซะด้วย อืม สองทุ่มครึ่งแล้วนี่ ปิดเลย เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว พี่ที ตกลงพี่กับคุณสุดหล่อคนนั้น เป็นแฟนกันจริงๆใช่ปะ อะไรของแกอีก ไอเด็กคนนี้ พี่กับคนหล่อคนนั้นนะ อืม ไม่ใส่ขิง ไม่ใส่ไข่ แต่วันนี้ใส่ใจผมลงไปแทนใจเจ้าของร้านแล้วกันนะ อร่อยกว่าทุกวันแน่ ผมมั่นใจ มุกเสี่ยวมาก แต่อภัยให้ได้ น่ารักดี คนอายุเยอะแล้ว เขาจีบกันด้วยมุกแบบนี้เหรอพี่ ไม่เคยได้ยินว่ะ พอเลย เพ้อเจ้อไปกันใหญ่แล้ว ว่าแต่ นี่แอบฟังเหรอ เปล่า แค่ผ่านมาได้ยินเฉยๆ ไม่ได้แอบฟังเลยจริงๆ ไม่ได้แอบฟัง แต่จำได้ทุกคำพูดเลยนะยายเด็กแสบ ไปไปเก็บของกลับบ้าน ฝนจะตกแล้ว ผมพูดพร้อมชี้ให้คนที่กำลังเพ้อมองดูข้างนอก ที่ตอนนี้ฝนตั้งเค้ามาแล้ว ค่ะ แต่พี่ที คนนี้นะ หนิงให้สามผ่าน ยายผู้หญิงตัวเล็กพูดแล้วรีบเดินไปเอากระเป๋า แล้วเดินออกจากร้านไปทันที ไอ้ผมก็ได้แต่มองตามมันไป เอาจริงๆ ก็ยอมรับแหละว่าหวั่นไหว แต่ผมกับเขา เราจะรักกันได้จริงๆเหรอ ผมนั่งวินมาถึงหน้าบ้าน พอพี่วินกลับไปเท่านั้นแหละครับ ฝนก็เทลงมาอย่างกับฟ้ารั่ว แล้วกุญแจบ้านครับ กุญแจบ้านผมอยู่ไหน งานเข้าผมแล้วละสิ สงสัยจะเผลอวางไว้ที่โต๊ะตอนคุยกับไอ้หนิงแน่เลย แล้วก็เชี่ย เชี่ยได้แล้วเชี่ยได้อีก เมื่อแบตโทรศัพท์ดันหมดในสถานการณ์คับขันแบบนี้พอดี นี่มันวันซวยอะไรของผมครับเนี่ย ให้ตายเถอะ ค่ะ ก็จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ แปด เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้โป๊วายกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับตอนที่ เก้า คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ